สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับ เพื่อนๆเข้าสู่ช่องสนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกะต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขาครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ ย้อนอดีต มาชมของเล่น เก่าวัยเด็กนะครับ คือเครื่องบินรบนะครับ เป็นเครื่องบินรบ เป็นงานแผงนะครับ งานแผงถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ สองตัวนี้ผม ซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็ได้มาตัวละร้อยนะครับ คันละร้อยครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่สะสมมาเองเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับ คือตัวนี้นะครับ ก็ รูปร่างสีสันก็สวยงามนะครับ ล่อตาล่อใจเด็กแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องบินรบ ที่เอาไว้เล่นต่อสู้กันก็สนุกสนานนะครับ สมัยนั้น ปืนก็หักไปแล้วนะครับ ปืนตรงนี้ก็หายไปแล้วครับ ปกติก็จะมีล้อนะครับ ล้อก็แตกไปแล้วเรียบร้อยครับ ผ่านการเล่นนะครับ อันนี้ตัวนี้คือผมเก็บมาเองกับมือเลยนะครับ ยังเหลือรอดมาแค่ หนึ่งลำนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ซื้อมาเพิ่มก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้แตก อ่า จริงๆแล้วมันไม่แตกนะครับ มัน มันก็นั่นแหละครับ ขนส่งครับ พอเขาส่งมามันก็แตก แตกคาตรงนี้เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รับได้นะครับ ล้อก็ยังหมุนได้นะ เล่นได้ นี่มีล้อ ตรงนี้ถอดออกได้หมดเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากไปขยับเขยื้อนมันนะ เอาไว้ตั้งโชว์ เอาไว้ดูเล่นสวยงามนะครับ เครื่องบินมีสองขนาดนะเล็กกับใหญ่ครับ อ่า ลำนี้ก็น่าจะ ครบสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ มีเครื่องบินเล็กด้วยนะครับ นี่ล้อก็ยังหมุนได้ครับ เล่นได้ เห็นแล้วก็นึกถึงสมัยเด็กๆนะครับ ที่เรา ไปซื้อของเล่น วันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ไปนัดกันเพื่อนนะครับ ไปรวมตัวกันที่หน้าร้านของเล่นนะ แล้วก็ซื้อมาเล่นกันที่บ้านนะครับ ลำนี้สวยมากนะครับ สมบูรณ์เลยครับ ไม่มีแตก ไม่มีหัก นี่ครับ เป็น อีกหนึ่งของเล่นนะครับ ในความทรงจำครับ วันนี้นำมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เชื่อว่าหลายท่านถ้าเกิดทันก็น่า น่าจะเคยเล่นของเล่นพวกนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมขนมนะครับ เป็นงานแผงเราสามารถเลือกได้เลย ชอบลำไหนเราก็หยิบเลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวกันสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เราไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ